วันนี้มาเที่ยวงานมรดกโลกบ้านเชียง จังหวัดอุดรอำเภอหนองหาน ไม่ได้ไปถ่ายน้องอุ๋งอิง คือเขาเล่นอยู่ขอนแก่นไม่ได้ไป
ค่ะขบวนแห่ทุกๆขบวนนะคะจะเคลื่อนผ่านท่านประธานและก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะโดยจะเคลื่อนผ่านไปยังหลุมขุดค้นวัดโพธิ์ศรีในด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่นะคะเคลียร์เส้นทางบริเวณด้านหน้าด้วยนะคะเพราะว่าขบวนแห่จะ ออกไปให้กับทางพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวหมู่ที่ 11 นะคะได้รับชมกันด้วยนะคะแล้วก็จะไปสลายที่หลุมขุดค้นวัดโพธิ์ศรีในนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
กรีดช่วยได้นะครับผู้ชมครับ
มหาวแท้
กรีดช่วยได้นะครับ
กองเชียร์หนูน้อยหนูน้อยข้างๆนะคะ ออกสเต็ปไปด้วย เออเออ
เพิ่นขี่เครื่องบินมาฟ้อนผู้นี้นี่ผู้นี้
<laughs> ตั้งใจมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
นอกจากนี้นะครับด้านหลังก็จะมีประชาชนชาวบ้านเชียงนะครับทั้งเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับร่วมด้วยช่วยกัน
พร้อมด้วยขบวนธงตุงนะคะที่เป็นการแสดงออกนะคะถึงเรื่องราวนะคะของต้นกำเนิดของชุมชนบ้านเชียงด้วย เอ๊ะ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 
เป็นการร่วมแรงหลวมใจนะครับ ในขบวนที่2ครับกลองชัยไทยพวนบ้านเชียง นะครับนำโดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงวิทยา อำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการกฤษกรพาดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงวิทยา และขบวนนี้นะครับมีทั้งประชาชนมาร่วมนะครับเป็นประชาชนและเด็กและเยาวชนนะครับมาร่วมในการแสดงรำสืบสานประเพณีในขบวนของกลองชัยไทยพวนบ้านเชียงด้วย
ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีตามมาด้วยธงตุงนะคะจากน้องๆโรงเรียนบ้านเชียงวิทยานะคะและนอกนะคะเราก็ยังมีขบวนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มไหลายควายไทยพัฒนาด้วยนะคะ
นะครับ กลุ่มไฮไลท์ควายไทยพัฒนานะครับซึ่งดูจากสัญลักษณ์แล้วนะครับ
ค่ะ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
สัญลักษณ์ก็เป็น
ควายไทย
จากวัฒนธรรมบ้านเชียงนี่แหละครับไหลายนะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็มีคนบ้านเชียงร่วมเป็นสมาชิกอยู่ด้วย
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มแรกๆที่ร่วมก่อตั้งด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียยิดเสียป้อเนาะกลุ่มแรกๆเลยที่เข้าร่วมสมาชิกในกลุ่มไหลายควายไทยพัฒนานี้นะครับเสียยิดก็จูงมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ จูงมาด้วยตัวเองเลย
คู่แรกเลยมาด้วยตัวเองครับเสียยิดยินดีต้อนรับครับ
อ่า ค่ะ แล้วก็มีควายแคระนะคะขวัญใจน้องๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆแต่เราก็น่ารักนะคะขวัญใจนะคะ โอ้โห อยากไป
สวัสดีครับนั่งลงสวัสดีก็เป็นนะครับ
ปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้สุดยอดครับนั่งลงสวัสดีทักทายผู้มีเกียรติทุกคนครับ
น่ารัก ค่ะ โอ้ยผู้ใดเป็นเจ้าของเนาะก็จะมาสอนหูจักความแท้
ครับตอนนี้ยินดีต้อนรับท่าน
ค่ะ
สสกรวีสารคำครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอุดรธานีเขต 5 พรรคเพื่อไทยครับที่ท่านได้มาร่วมชมขบวนแห่งานมรดกโลกบ้านเชียงในครั้งนี้ด้วยครับ ขอกราบต้อนรับท่านด้วยครับ
ค่ะ
เอาละครับตัวนี้ โหถ้าติดป้ายชื่อนี่จะอ่านให้เลยนะครับ <laughs> ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้
ค่ะ
แน่นอนครับวิถีคนวิถีควายนะครับเมื่อมีชุมชนของเกษตรกรรม
ค่ะ
ในเมื่อครั้งอดีตนั้นควายจะอยู่กับชุมชนของเราเป็นของคู่กันเลยนะครับเนื่องจากควายนั้นเป็นสัตว์ที่เชื่องแสนรู้และสามารถช่วยงานมนุษย์ได้อย่างหลายอย่าง
ใช่แล้ว ค่ะ
โดยเฉพาะงานเกษตรกรรมที่ผูกพันกับเรามากที่สุดคือการทำนา
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับเมื่อมีการทำนาสมัยก่อนนั้นเราใช้แรงงานของควายเนี่ยที่ทุกท่านเห็นนี่แหละนะครับที่เขาได้ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณแก่บรรพบุรุษของเรานะครับในครั้งอดีต
ค่ะแก่ชาวเกษตรกรด้วยนะคะซึ่งนะคะ ควายนะคะหรือว่ากระนะคะก็ได้มีการขุดค้นนะคะเจอที่บ้านเชียงด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นสิ่งที่สันนิษฐานได้ว่านะคะเมื่อครั้งสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะเราก็มีการทำนากันแล้วนะคะ เราพบโครงกระดูกนะคะของกระบือควายนะคะ
สมัยก่อนครับปุ๋ยไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อค่ะ
เพราะว่าจากมูลวัวมูลควายนี่แหละหญ้าก็ไม่ได้ซื้อเครื่องตัดหญ้าเพราะอะไรครับก็เลี้ยงควายนี่แหละครับเลี้ยงหญ้าเพื่อไม่ให้หญ้านั้นรกอยู่ในทุ่งนาเราดังนั้นการเลี้ยงควายสมัยอดีตมีการเชื่อมโยงและผูกพัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งานมรดกโลก
ประโยชน์ของ ควายนี่หลายอย่างมากนะครับซึ่งเป็นให้คุณกับชาวนาชาวเกษตรกรรมในครั้งก่อนเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งตอนนี้นะครับแต่ละกลุ่มก็ได้พัฒนาสายพันธุ์ดูสรีระร่างกายของแต่ละตัวนะครับ กว่าจะมาเดินโชว์ทุกท่านได้ไม่ธรรมดา
ขบวนที่3 นะคะ
ขบวนที่ 3 ครับ ขบวนไทยพวนบ้านเชียงอพยพครับโดยประชาชนชาวบ้านเชียงโดยการนำของท่านกำนันวรินทร์บุญเสริมกำนันตำบลบ้านเชียงสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวบ้านเชียงครับ
ไทยพวนบ้านเชียง procession evacuated by the people of Ban Chiang led by Mr. Warrington Bunserm, village headman of Ban Chiang Sub-District, Sub-Inspector of the village head, Assistant Village Headman and the people of Ban Chiang Village.
ครับ ในชาวบ้านเชียงที่มาอยู่ปัจจุบันในตอนนี้นะครับ อดีตเป็นชาวไทยพวนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีกษัตริย์ปกครองตนเอง เป็นอาณาจักรขนาดเล็ก มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพวน เมืองเชียงขวาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ต่อมาเมื่อมีการศึกสงครามเกิดขึ้น ระหว่างอาณาจักรสยามกับอาณาจักรล้านช้าง ก็ทำให้เกิดการอพยพเคลื่อนย้ายของชาวพวนขึ้นมา ตั้งถิ่นฐานในดินแดนสยามเป็นระยะ โดยเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2322 และพุทธศักราช 2335 รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 ครั้งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2369 2374 รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 และครั้งที่ 3 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเกิดสงครามป่าพ่อในเมืองเชียงขวางและเมืองหลวงพระบางครับ
It was almost 200 years ago, a group of people in village of Chiang Khwang Lang moved out of their homeland as a result of the political upheaval that occurred during that time. These folk went across the Mekong River to the northeastern part of Thailand. After they crossing the river, they went further south until they arrived at an area called Dongpang. These people decided to clear the mound and settle there. The new small village was named Ban Chiang and has been occupied continuously since then.
ค่ะว่ากันว่านะคะไทยพวนบ้านเชียงนะคะอพยพนะคะจากเชียงขวางประเทศลาวนะคะ มีเซียงนะคะเซียงใหญ่เซียงน้าเซียงท้าเซียงผินนะคะ ซึ่งเดิมทีแล้วนะคะชื่อบ้านเชียงไม่ได้ชื่อบ้านแต่ชื่อบ้านดงแพงค่ะ ซึ่งต่อมานะคะก็เลยให้เกียรตินะคะสี่เซียงที่ได้มีการตั้งถิ่นฐานนะคะ จึงได้เป็นบ้านเชียงมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
และทำเลที่ตั้งของบ้านเชียงนะครับ เป็นภูมิประเทศที่คนสมัยก่อนได้เล็งเห็นว่ามีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ครับ มีแหล่งที่ราบที่จะสามารถเพาะปลูกทำเกษตรกรรมได้